ลิซ่าค่ะ เธอมาอัพ ไอ จี Story แล้วนะคะ ว่าแต่เอ๊ะกำลังจะพามิงกุดไปไหนล่ะคะนั่น ท่าทางค่ะ เจ้ามิงกุดก็ดื้อละมั้ง เพราะว่าไม่ยอมไปด้วยค่ะ เห็นน้องลิซ่านะคะ เธอขึ้นแคปชั่นค่ะ ประมาณว่ามากับคุณย่าเถอะนะมิงกุด พร้อมกับมีตัวอีโมจิน้ำตาไหลนะคะ แบบว่าดื้อไม่ยอมไปอะไรอย่างนี้ละมั้ง เอาแบบนี้ค่ะ ระวังนะคะ เจ้าลีโอเห็นก็อาจจะขอไปแทนก็เป็นได้นะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งค่ะ เธอก็มาลงด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เขียนแคปชั่นค่ะประมาณว่า หมิงหมิงอ้วนลงพุงมีไขมันหน้าท้องด้วยอะไรแบบนี้นะ อ่ะก็เป็นวันว่างๆของเธอนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ มาเล่นกับน้องแมวให้บลิงได้หายคิดถึงกันอีกแล้วนะคะ แอดก็รวบรวมค่ะ เอามาให้ดูนะคะ เป็นวันสบายๆของเธอค่ะ ที่เธอเองก็เพิ่งจะมาอัปเดตลงใน ไอ จี Story นะคะ ก็ตลกดีค่ะ มีการเรียกตัวเองนะคะว่าเป็นคุณย่าซะด้วยนะคะก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า